ไหนๆก็ไปเที่ยวไต้หวันกันทั้งทีแล้วนะคะทุกคนก็มักที่จะต้องซื้อของติดไม้ติดมือกลับมาทีนี้คุณจะซื้ออะไรนะคะเราต้องมาเรียนถามดรอดิศชัยรัตนานนท์ค่ะดรคะอะไรดีค่ะ
ก็ปกตินะครับก็มีอยู่2อย่างแต่ที่ผมแนะนำอย่างแรกเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นพายสับปะรด
ค่ะ
นะครับ พายสับปะรดหรือเค้กสับปะรดเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองไต้หวันขึ้น
อืม
เมื่อปีสักปี 1970 เนี่ยไต้หวันเป็นประเทศที่ส่งออกสับปะรดเนี่ยนะครับเป็นอันดับ3ของโลก
ค่ะ อ๋อก็คือมีวัตถุดิบเยอะ
และ เยอะนะครับมีคนปลูกสับปะรดมากแต่ในยุคนั้นเองรัฐบาลเขาก็ได้มองคิดว่าเอ๊ะการที่ขาย
เออค่ะ อืม
เนื้อสับปะรดหรือ
อืม
ขายสับปะรดสุกเนี่ยมันก็จะมีการ ราคาขึ้นลงถูกไหมแล้วก็เกษตรกรเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงสูง
อืม เกิดการเน่าเสียขายไม่ทันอะไรอย่างนี้ด้วยเออ
ใช่แล้วก็ทำให้รัฐบาลไต้หวันเองเนี่ยนะครับก็มีนโยบายให้นักวิจัยลองไปดูซิว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่จะเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปขึ้นมาเพื่อจะได้ช่วยให้เกษตรกรเหล่านี้
ค่ะ อื ม ค่ะ
นะครับสามารถเป็นทำเป็นเกษตร เป็นผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรที่แปรรูปแล้วก็สามารถที่เก็บไว้ได้นานได้
อืม
นะครับจึงเป็นที่มาว่าได้เกิดเค้กสับปะรดขึ้นมา
ค่ะ เออ
สมัยก่อนเค้กสับปะรดเนี่ยนะครับเขาก็ทำจากน้ำมันหมู
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำจากตัวเค้กก็คือเนื้อสับปะรดเนี่ยไปกวน
ค่ะ
เหมือนบ้านเราที่ใช้สับปะรดกวนอย่างเดียวถูกไหมครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเขาก็มาดูแล้วว่าสับปะรดเนี่ยพอทำสับปะรดกวนใช้เนื้อสับปะรดอย่างเดียวเนี่ยมันจะแข็ง
อ๋อ อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็มันจะติดฟัน
ใช่ใช่ เออ
เขาก็เลยไปหาว่าเอ๊ะแล้วเราจะต้องทำอย่างไร
มันเหนียวหนึบเป็นก้อนๆเลยนะเออ
ก็ได้สูตรมาเอาเนื้อตังกวยหรือฟักเนี่ยแหละครับ
อ่า อ๋อ
กับเนื้อสับปะรดเนี่ยนะครับปริมาณ1
เออ
ต่อ 1มากวนเข้าด้วยกัน
ค่ะ
ก็จะทำให้เนื้อไอ้เค้กสับปะรดหรือไส้สับปะรดกวนเนี่ยมันไม่แข็ง
อ๋อ
แล้วมันก็ไปละลายในปากได้
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็ไอ้ตัวเนื้อเค้กที่เดิมใช้น้ำมันหมูกินแล้วมันก็จะเป็นขุยแล้วมันก็จะติดฟันเนี่ยนะครับ
เออเออ
ก็เปลี่ยนมาเป็นใช้เนย
อ๋อ
นะมาเป็นส่วนผสมทำกับแป้ง
อื
แล้วก็ทำแพคเกจจิ้งให้น่าดูเหมือนกับขนมญี่ปุ่น
ม ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ให้เหมาะกับดื่มกับชาเพราะคนไต้หวันนิยมดื่มชา
อ๋อ ค่ะ
ก็ขายเค้กสับปะรดคู่กับชาเขียว
อืม
นะครับก็กลายว่าไต้หวันก็จะมีชื่อเสียงเรื่องเค้กสับปะรด
อืม
มีชื่อเสียงเรื่องชาเขียวส่วนอีกตัวหนึ่งที่ทุกวันนี้ที่คนนักเที่ยวเขานิยมไปก็คือไปดูตัว
เออ ค่ะ
ปะการังแดงซึ่งคล้ายๆกับขายพลอยบ้านเราแต่ของเขาเนี่ยเอาผลิตภัณฑ์จากปะการังใต้ทะเลที่มีอายุเป็นพันๆปีเนี่ยนะครับมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องประดับซึ่งถือว่าก็เป็น
อืม อ่า อ๋อ อื ม
สินค้าที่นิยมอีกตัวหนึ่งของเกาะไต้หวัน
อ๋อคือเขาขายให้ซื้อกลับไปเป็นของฝากกันได้เลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะสองตัวนี้อย่าลืมนะคะใครไปไต้หวันก็ช็อปกลับมาประเทศไทยฝากกันด้วยค่ะนี่นะคะเราก็ปิดกันตรงนี้เดี๋ยวทริปหน้าเราพาไปเที่ยวที่อื่นค่ะ
ใช่ครับ
สินค้าและบริการที่สนใจทำประชาสัมพันธ์ การใช้สื่อโฆษณาทั้งทางสถานีโทรทัศน์และวิทยุทั่วประเทศ โทร 081 297 9705 หรือแอดผ่าน Facebook Jenny ชลิดา